สวัสดีครับ ขอรับเข้าสู่ช่อง Poommy and Poom Official นะครับ ว่าทำไมตาผมสีสีแดงหรือสี แดงแดงแล้วก็หรือสีเป็นแบบนี้ เขาว่าเขาทำให้มันเป็นสีนี้ความจริงมันไม่ได้เป็นสีนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องเล่าสุด สุดระทึกใจของภูมิกายนะ ที่มี่ที่มี่ต้องช่วยเหลือถ้าถ้ามี่ไม่ มี่ไม่ช่วยเหลือ มันจะเป็นยังไงลองคิดดูนะครับ เริ่มเลย อย่างแรกมีโอกาสหนึ่งนี่คือ ที่ระทึกมากที่สุดนะครับที่มี ผมน่าจะคิดว่า อืมตอนนั้นอ่ะ ไม่เห็นเวลาทันคือตอนนั้นอ่ะ นี่เป็น นี่คือโคนันนี่แอบ แอบดูข้างๆไผ่ ไผ่แล้วก็เจอ แล้วก็เจอภูมิอยู่กับ หมาใหญ่แล้วตอนนั้นภูมิกำลังเช็ดตัวเต็นท์ ที่สร้างมาเองนะครับเต็นท์ธรรมชาติล้วนๆเอามามาต่อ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 กันโคตรเท่เลย ใช่ไหม เฮ้ อ๋ออันนี้ แล้วต่อไปนะ แล้วตอนนั้นน่ะอยู่ดีๆหมา หมาใหญ่มันก็เดินมามันก็มาขู่ภูมิ ผมก็เลยเปิดเผยตัวให้ดูว่ามี่มี่อยู่นี่ แล้ว แล้วผมก็กวักมือเรียกมี่ อย่างนี้ แล้วมัน แล้วอยู่ดีๆมี่มันก็ ก็แบบ รอแป๊บนะครับหูก็ตกเลยอ่ะ นี่นี่ถุง มันไม่ก็กัดโอเค ล่าต่อ กับข้าวเรื่องกัน โอเคนะครับตอนนั้นอ่ะแล้วหมา ก็ขู่โฟม แล้วโฟมก็กลัว มันช็อกไปเลยอ่ะจะทำยังไงดี อันนั้นแหละอยู่ดีเขาก็เผย เผยตัวแล้วคุณก็ทำเหมือนเดิมที่คุณบอกนะครับ เราจะทำแบบนี้ แบบนี้ แล้วจากนั้นอ่ะ นี่ก็ใช้ไม้ลอยอ่ะ นี่ก็ก็นี่ก็จัวเลยอ่ะ นี่ก็เจอ แล้วเขามีอ่ะ มีครั้งเดียวมาที่มีเคยเจอเพื่อนเดียวชนิดเดียวกัน น้อยฉุดๆเลยนะครับ นี่ก็เลยต้อง เอาไป ที่เลยต้องไปแล้วแถมมี่ เป็นคนที่รักเจ้าของมากๆเลยไม่เคยเกิดเจ้าของสักทีเดียวเลย สักทีเดียว ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ดูตูดมี่มันกำลังจะหล่น
<laughs> นี่ครับไม่เห็นไหมมันไม่ตกตรงไหนมันดูตกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่ได้ตกเลยเนี่ย ไม่เห็นตกเลย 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 นะครับ กัดคนง่ายๆตอนนั้นอ่ะผมก็โดนหมาโขแล้วมี่ก็ไปเกิดแม่เลยที่มี่ รัก ที่เจ้าของมาแล้วมี่ก็เลย ไปแล้วก็หมาใหญ่มันก็หนีเลยนั้น ถ้า ฮัลโหลอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้า ถ้ามี่มาอยู่ตอนนั้นจะเป็นยังไง ถ้ามี่อยู่ตอนนั้นเหรอ อ๋อ มี่ก็คิดว่า มี่ก็ ผมก็น่าจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าครูโดนหมากัดแล้วครูก็ โรงพยาบาลไปแบบวี่วอวี่วอวี่วอ แล้วพี่ก็แบบ มันก็แบบเป็น เป็นเด็กดีมากเลย มันนั่นคือนี่นี่น่าจะช่วยชีวิตเลยขนาดถึงชีวิตเลยนะ คนไทยตายไปตั้งคนหนึ่งนะโดยไม่จีเลย ไม่ช่วยชีวิตทัน นี่เป็น super dog เลย เป็นหลายเรื่องที่ไม่เก่งนะครับแต่ไม่อยากขอเล่าแค่เรื่องเดียว ถ้า ใครคิดว่ารู้รู้แล้วไม่พอ ก็ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยจะได้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ และแล้วถ้าใครอยาก อยากดูคลิป คลิป แบบนี้สนุกสนุกแบบนี้แบบเหมือนแบบนี้แต่เราเรื่องอื่น ก็ กดไลค์เยอะๆยิ่งกว่าเยอะๆแบบเยอะๆแล้วก็แบบ แล้วก็กดติดตามเยอะๆด้วยนะคะแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาล่ะครับผู้ชม เย้ บ๊ายบาย เจอกันข้างหน้า